ห้อง
อ่านดูนะ
มาทดลองใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ชื่อใบงานชื่อว่าอะไร นะครับ
มันจะเน็ตแค่
โอเคเนาะ อ้าวทีนี้นะครับ เสียบปลั๊กมาคนหนึ่ง อ้าวเสียบปลั๊กมา
คนละสาย คนละสาย
เสียบปลั๊กมาคนหนึ่งเสียบปลั๊กมาเอาเอา
มักไหนเหรอครับ
ปลั๊กไหนก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ เอา ปลั๊กพ่วงต่อมาได้ไหม
หนาไม่เฉยไม่ใช่
อ่ะต่อปลั๊กพ่วงมาเอาต่อปลั๊กพ่วงมาเลยนะครับ
เออ อิ่มออก
อันนี้เป็นวงจร control ที่อยู่ด้านนี้
นะ
อันนี้เป็นกำลัง
เปิดได้ไหม
นะครับ
เอาหัวออกไปยุ่งจาก
เอาละบอก
จอโทรศัพท์ ดูเห็น
มีไฟมาแล้วอ่ามีไฟมาแล้วนะครับ
มึงก็มาหม้องใหม่ติบักควยเอ้ย
อ้าวขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้พวกเรา เอาไฟจากแหล่งจ่าย เอามารอไว้ที่ขา common ของสวิตช์ นะครับ สวิตช์ หนึ่งจุดสอง ที่จะส่งผลให้ก้านสูบเนี่ยมันเคลื่อนที่ออกนะครับแล้วก็ส่งผลให้ตัว main valve ตัวนี้เลื่อนตำแหน่งการทำงานด้วยนะครับเสร็จแล้ว เราก็เอาไฟที่ออกจากสวิตช์เนี่ย มาเข้าที่ ตัว วาย หนึ่ง นะครับเสร็จแล้ว ก็ออกจาก วาย หนึ่ง นะครับมาเข้าที่ไฟลบศูนย์โวลต์ นะครับเสร็จแล้ว
หึ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจบ
เสร็จแล้วเราก็ลองกดดู
อ้าว
มีไฟมาเลี้ยงที่
โซลินอย Y หนึ่ง
อ่า วาย หนึ่ง โซเลนอยด์ วาย หนึ่ง อ่าทีนี้เราเปิดลมเข้ามา เปิดลมเข้ามา
บักเขียวละมัม
เดี๋ยวเราจะมาดู อ่าเราเราจะมาดูว่ามันทำงานยังไงบ้างเอาเรากดนะครับ กดแช่อันนี้คือกดแช่นะปล่อยมือ กดแช่
เออ
ปล่อยมือ อ่ะมันทำงานยังไงเวลากดปั๊บ เรามีไฟมาเลี้ยงที่ วาย หนึ่ง ใช่ไหมครับ
นะครับ
วาย หนึ่ง เนี่ยจะเลื่อนตำแหน่งการทำงานจากรูลมที่หนึ่งตัวนี้ที่เข้ามาเนี่ย จากที่มันเคยต่อกับอะไรครับ
ตัวที่สอง
สอง
อ่าจากที่มันเคยต่อจากตรงนี้เนี่ย มันจะไปต่อกับรูลมที่สี่ นะครับเนี่ยรูลมที่สี่ ลมก็จะออกจากรูลมที่สี่ตรงนี้นะครับหนึ่งออกสี่ปั๊บ เข้าไปที่ด้านหัวกระบอกสูบส่งผลให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออกลมที่ตกค้างอยู่ภายในกระบอกสูบตอนเบื้องต้นเนี่ยมันจะถูกระบายลมทิ้งออกรูลมที่สามอยู่ตรงนี้ มันมีหัวไปเนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่รูนี้
ตัวหัวหายบ่
นะครับ อ่ามันหัวมันหลุดหายนะครับมันไม่มีไม่ได้ขันเอาไว้ เมื่อเราปล่อยมือปั๊บ สปริงที่อยู่ภายในตรงนี้เนี่ย มันจะดันเข้ามาเพราะว่ามันไม่มีแรงดันต้านแล้วนะฝั่งนี้ มันไม่มีแรงดันไฟแล้ว นะครับแกนที่อยู่ภายในเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ตำแหน่งวาล์วที่อยู่ภายในเนี่ยมันเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ที่เดิม รูลมที่หนึ่งจะต่อกับรูลมที่สอง ส่งผลให้ แรงดันลมอัดที่จ่ายเข้ามาเนี่ย มันเข้ามาที่ทางด้านท้ายกระบอกสูบ ส่งผลให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้าในสุด ลมที่ตกค้างอยู่ภายในตอนเบื้องต้นเนี่ย มันก็จะถูกระบายลมทิ้งออกรูลมอะไรครับ รูลมที่ห้า ออกรูลมที่ห้า
ข้างล่างหนึ่ง
นะครับคำว่าห้าทับสองคืออะไร ห้าทับสองก็คือมันมีอยู่ห้ารูลม รูลมที่หนึ่งจะเป็นรูลมที่เป็นรูเมนที่เขาเอาเอามารอไว้ สองกับสี่จะเป็นรูลมที่ต่อไปใช้งานก็คือเอาไปต่อกับกระบอกสูบ ส่วนรูลมที่สามกับรูลมที่ห้าที่เป็นเลขคี่เนี่ย เป็นรูระบายลมทิ้ง
ครับ
โอเคอันนี้คือจบใบงานนี้
ครับ
อ่ะเอาตัวนี้ขึ้นไปฝั่งโน้นเอาใบงานที่สอง